การหาค่า saponification value ของน้ำมันมะพร้าว โดยเตรียมสารเคมีและอุปกรณ์ ได้แก่ ศูนย์จุดห้า normal ethanolic potassium hydroxide และ ศูนย์จุดห้า normal hydrochloric acid ซึ่งทราบความเข้มข้นที่แน่นอน รวมถึง phenolphthalein solution ที่เป็น indicator หลังจากนั้นใส่ ศูนย์จุดห้า normal hydrochloric ลงไปในบิวเรต โดยให้ภายในบิวเรตไม่มีฟองอากาศ เตรียม flask สอง flask เพื่อที่จะทำการทดลอง โดย flask ที่หนึ่งจะเป็น flask ของ blank ไม่ต้องเติมไขมัน flask ที่สองเป็น flask ของ test solution ชั่งไขมัน หนึ่ง กรัม การชั่งใช้เครื่องชั่งที่มีจุดทศนิยม สี่ ตำแหน่ง หลังจากที่ชั่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำ flask ที่มีไขมันมาเติมด้วย Absolute Ethanol ซึ่งจากตรงนี้ flask ที่ blank ก็จะใช้เหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกัน หลังจากนั้นเติม ศูนย์จุดห้า normal ethanolic potassium hydroxide ลงไป สิบห้า มิลลิลิตร นำทั้งสอง flask ไป reflux นาน สามสิบ นาที โดยใช้กรวยและสำลีอุดอยู่ที่คอกรวย ตั้งอยู่บน water bath นะคะ เมื่อ reflux ครบ สามสิบ นาทีแล้วนำลงมาปิดฝาและทิ้งไว้ให้เย็น เราจะ titrate flask ที่เป็น blank solution ก่อน นำมาหยด indicator คือ phenolphthalein นำมา titrate จนกระทั่งสีหายไป ซึ่งปริมาตรที่ได้เนี่ยเป็นปริมาตรที่ใช้ไปสำหรับ blank solution เรียกว่า วี ศูนย์ ค่ะ ต่อมาเรา titrate ตัวอย่างหรือ test solution นะคะ หยด indicator เช่นเดียวกัน หลังจากไตเตรตจนถึง end point แล้ว record ปริมาตรของ ศูนย์จุดห้า normal hydrochloric acid ซึ่งจะได้ปริมาตรที่เราเรียกว่า วี หนึ่ง เป็นปริมาตรที่ใช้สำหรับ test solution ให้นักศึกษาคำนวณค่า saponification ของน้ำมันมะพร้าว